สวัสดีค่ะ ผู้รับบริการทุกท่าน ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบกันอีกบนเวทีสุขภาพแห่งนี้ ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับฟังเพลงบรรเลงเพราะๆจาก สองหนุ่มบนเวทีนะคะ ก็ดิฉันจงดีไหวพริบก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นหลายๆ ท่านอย่าคิดว่ามีแต่รายการบันเทิงนะคะ เวทีแห่งนี้เราจะมาพร้อมทั้งความบันเทิงแล้วก็ความรู้นะคะ เพื่อให้ทุกท่าน ได้มีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ในการดูแลตัวเองนะคะ เป็นส่วนใหญ่ หนังสือความรู้ต่างๆ เราอาจจะหาได้จากหนังสือ แต่วันนี้ทุกท่านจะได้พบตัวเป็นๆนะคะ คุณหมอซึ่งมีความชำนาญโดยเฉพาะจะมาคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพูดในเรื่องที่ใกล้ตัว หลายๆท่านก็คงต้องได้ยินอยู่แล้วล่ะคำว่ามะเร็งว่ามะเร็งคืออะไรนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่พอมีพ่วงท้ายว่า แบบพันธุกรรมก็เริ่มน่ากลัวขึ้นใช่ไหมคะ เพราะส่วนใหญ่จะได้ยินว่า เราจะเป็นมะเร็ง หรือว่าคนไข้หลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าจากการได้รับสารพิษ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ จากการรับประทานอาหาร แต่วันนี้นะคะ คุณหมอจะมาบอกว่ามะเร็งกับพันธุกรรมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะมาพบกับคุณหมอบนเวทีนะคะ ด้านหน้าหลายๆท่านอาจจะเห็นแล้วว่าก็จะมีการบริการให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารนะคะ อาหารที่ไว้สำหรับดูแลสุขภาพ มีการตรวจอุจจาระนะคะ ซึ่งเป็นการคัดกรองเบื้องต้นอย่างหนึ่ง หลายๆท่านมีใครที่มีคนรู้จักเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่บ้างคะ มีไหม ไม่มีเลยเหรอคะ ที่จริงมะเร็งลำไส้ใหญ่นี่เราพบกันบ่อยมากเลย อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าอาจจะไกลตัวไปนิดนึง แต่ว่า เราสามารถเอามาดูแลตัวเองนะคะ ถึงไม่เกี่ยวกับพันธุกรรม ซึ่งจะมีปัจจัยอื่นที่จะเกี่ยวข้องในการส่งเสริมให้เกิดมะเร็งนะคะ ไม่ว่าความเครียด ตอนนี้เรามีความเครียดเรื่องอะไรบ้างคะ มีใครเครียดเรื่องการเมืองบ้าง <laughs> ไม่มีนะคะ บนเวทีนี้เครียดเล็กๆน้อยๆค่ะ กองเชียร์ลุงกำนันนะคะ บนเวที หลังจากที่เราพูดคุยกับอาจารย์นะคะ มาพูดคุยในเรื่องความรู้เกี่ยวกับมะเร็งแล้ว เราก็มีความบันเทิงอีกหนึ่งรูปแบบ คือการขับร้องเพลงคอรัสนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกท่านพลาด เพราะกว่าจะรวมทีมเป็นวงใหญ่ได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคะ ก็อยากให้ติดตาม แต่ช่วงนี้เนี่ยสองหนุ่มบอกว่าพี่อย่าพูดมาก เดี๋ยวผมขอโชว์ฝีมือร้องเพลงนะคะ และวันนี้เนี่ยอาจารย์นะคะ ก็ยังหอบหิ้วนะคะหนึ่งหนุ่มชื่อคุณนาชันนะคะ ซึ่งเป็นคนไข้ของอาจารย์นะคะ มามอบบทเพลงเพราะๆให้ทุกท่านที่เวทีแห่งนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าในช่วงต่อไปก็ขอเชิญน้องชาลีนะคะ กับน้องเลยนะ กับน้องบิ๊กนะคะ มามอบความบันเทิงกับเพลงเพราะๆค่ะ ขอเชิญค่ะ พบกับสองหนุ่มก่อนนะคะ แล้วก็อีกสักครู่คุณอาชันซึ่งเป็นคนไข้ของคุณหมอนะคะ ก็จะมาพบทุกท่านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ครับ ก็มารับฟังอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ เพลงสุกี้ยากี้ บรรเลงครับผม
รอคอยมานานนะคะ ในที่สุดบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ก็เรียนเชิญผู้ป่วยของอาจารย์นะคะ มามอบความบันเทิง ในช่วงต่อไปก็ขอเชิญคุณนาชันนะคะ สุขภาพยังแข็งแรงเลยนะคะ ดีใจค่ะที่เวทีสุกลั่นกรองนะคะ มาจากความรู้สึกของคุณนาชันเองนะคะ ก็คุณนาชันบอกว่าบทเพลงนี้ เป็นการแต่งโดยฝีมือของคุณนาชันเองนะคะ เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ก็ช่วงต่อไปก็ขอเชิญมอบเวทีแห่งนี้ให้คุณนาชันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะคะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมนะครับ อย่าบอกว่าเข้าชมรมดีกว่านะ <laughs> ขอทุกคนมีความสุขและก็มีสุขภาพแข็งแรงครับผมนะครับ คนที่เป็นอยู่แล้วนะสิ่งสำคัญนะผมนะครับ ไม่มีอะไรเกินกว่าใจ นะครับผมนะครับ บางครั้งนะครับผมนะครับ ที่เราเป็นตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย เรามักจะโทษ ดินฟ้าอากาศโทษโชคชะตา ใส่มาเกิดกับเรา นะครับนะใส่มาเกิดกับเราที่ นะ คนอื่น108,900ไม่พบแต่มาพบกับเรานะครับ บางทีกาตรงนี้กาทำให้เราท้อใจ บางคนบอกว่าเนี่ย พ่อแม่ไม่ทุ่มสมบัติไว้ให้เลย ทุ่มโรงนี้ไว้ให้เรานั่นเนี่ยนะครับเป็นกรรมพันธุ์ประมาณนี้นะครับผมนะครับ แต่ตามจริงแล้วเนี่ยที่ผมอยากจะบอกว่าบางครั้งนะผมนะครับ เราไม่ต้องโทษใครนะผมนะครับ เราไม่ต้องว่าใครนะครับผมนะครับ แล้วก็เราต้องยอมรับความเป็นจริง และก็ต่อสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมนะครับ ไม่มีอะไรเกินกว่าใจแน่นอน 100% นะครับผมนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องสู้กันต่อนะครับผมนะครับ ต้องสู้กันต่อนะครับผมนะครับ เราจะถอถอยไม่ได้ ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ก็ต้องเกิดเรื่องอื่นนะครับผมนะครับ เมื่อมันจะเกิดอะใช่ไหมครับนะ ในฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เราควรทำใจให้บายๆนะครับผมทำปรือได้มีความสุข แล้วก็ผมคิดสิ่งหนึ่งนะครับผมนะครับ ว่าระยะสุดท้ายไม่มีจริง ไม่ว่าจะเป็นอะไร นะครับผมนะครับ เมื่อใจเราทำได้เนี่ยคำว่าสุดท้ายไม่มี ใช่ไหมครับ ก่อนที่ผมจะมาตรงนี้เนี่ยครับผมนะครับ ผมแรงตายนี่คิดว่าน่าจะรู้ฟังว่านะแต่แรงกลางเดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจคนตายหมากว่าใช่ไหมครับ ก่อนที่มาตรงนี้เนี่ย ผมเนี่ยลังเลในการ ให้คีโมอย่างแรง หรือว่าผมเล่นมั้งนะผมนะครับเพราะว่าเราคือหน้าตาดีพอสมควรนะ ถึงแต่หัวลานนะผือโจ้นะครับผมนะครับ ผมกลัวอย่างแรงเลยกลัวกันผมเล่น นะครับผมเพราะว่าผมเล่นดนตรีมา17 ปีนะ แล้วก็ช่วงหลังไม่เล่นดนตรีแล้วก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ทำห้องอัดนะครับผมนะครับบ้านจริงอยู่บ้านไรนี่บ้านเดิมตัวไปทำในตรังนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่สมาคมปักใต้ของบ้านนั่งจันนรงค์ นะครับผมนะครับแล้วก็ทำดนตรีที่นั่น ผมกังวลมากเรื่องการผมเล่นเนี่ยเราไม่เข้าใจ ว่าคีโมคืออะไรนะผมนะครับก็เลยกลัว การใจแสงว่าใจแสงอยู่นะว่าร้อนจังเนาะนะไม่โดนนอนพลือนะใจแสงนะแต่จริงไม่ สิ่งที่เรากลัวไม่น่ากลัวเลยนะครับผมนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเกรงอะนะไม่น่าเกรงเลยนะครับผมเรามาเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอแล้วว่า พีทุกคนเจ้าหน้าที่นะครับผมนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีอย่างแรงไม่น่ากลัวเลยนะครับผมนะครับ ก่อนเล่นเพลงผมมีเรื่องราวอย่างหนึงนะผมนะครับ ผมให้ชื่อเรื่องว่าพอทันเล่นล้านะครับผมนะครับเอาเราโยๆนะเพราะเวลามันจำกัดนะครับผมนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับ นาบูบานแห่งหนึ่ง เขาทำล่าไอ้น้อยนะ พอทำล่าเสร็จแล้วก็ ล่า คือแรกก็คือไอ้ซ่าล่านะ ยังไม่เสร็จดีที่นะครับผมนะครับแต่ว่าได้เลิกร้อง คือได้เลิกที่อีมาฉลองล่านะ การนิมนต์พระมานะครับผมนะครับนิมนต์พระคนก็มากันมากันนะคนก็มาครั้นนะคนในหมู่บ้านนะก็เอาไส้ชัน มาทำบุญ กับโคศกบอกเอ้าเชิญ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 พ่อแม่พี่น้องนะพ่อแม่พี่น้องเชิญครับเชิญเชิญเชิญ แคบแคบเขนพระนะแต่เดี๋ยวได้ดับสิ้นดับพรเอาเชิญเชิญเชิญขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆขึ้นมาละขึ้นมาละนะ ชาวบ้านก็เคนที่คนนะครับผมนะครับฐานว่าวัดกาเล่แล้วของได้ไม่ชอบก็ส่งให้พระโลวัดส่งจงไอ้ที่ชอบก็เคนไว้ข้างหน้านะผมนะครับพอยิงเคนยิงมากเลยพอยิงมากปั๊บนะก็ยิงทอดไปหลังนะครับผมนะโคซกบอกเอ้าทานไม่มีฟ้านะไม่ฟ้าก็เคนมาลกไม่ฟ้าก็เคนมานั่นเห็นไหมครับ ฟังตรงนี้ดีนะฟังตรงนี้ให้ดีแล้วก็จับประเด็นให้ได้ผมนะครับนี่คือคำพูดที่สำคัญมากๆเลย
เดี๋ยวต้องทำเวลานิดนึงเพราะว่า10 นาทีถ่ายทอด
ได้จ้ะ ครับนะครับผมนะครับถามว่า ไม้ฟ้าเคนมาโคซอกก็บอกว่าทานมันไม่มีฟ้านะไม้ฟ้าเคนมาโลกเคนมาถ้าเคนยับลังพลุ่มแล้วลงไปข้างหลังครับผมนะครับม้วนมาทางผ้ามานเลยเพราะว่าล่าไม่ใช่ที่คือเขาหมายถึงว่าคือเถไม้ฟ้าคือไม้ฟ้าล่านะครับผมนะครับทานไม่รู้ทานเขาจะว่าชันนั้นคือไม้ฟ้าเคนมาเนี่ยครับเห็นไหมสำคัญมากๆเลยคือคำพูดเดียวฟ้านี่ทำจริงโคซอกกันบอกว่าฟ้าลังที่ข้างล่าคือไม่อยากฟ้าชันเห็นไหมครับผมนะครับทานเล่นล่าแบบเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยผมต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยคำพูดเนี่ยสำคัญมากๆคำพูดเดียวเนี่ยอาจจะแปลได้ความหมาย มิฉะนั้นแล้วเราทั้งหมดเนี่ยเวลาจะพูดอะไรเนี่ยนึงต้องวิเคราะห์ก่อน ต้องแปลก่อนแล้วคนฟังต้องตั้งสติต้องตั้งสติฟังนะครับผมนะครับเอาละ ลาตรงนี้พ่อแค่นี้พ่อเพราะเวลาจำกัดนะผมจะเล่นเพลงนึงให้ฟังนะครับผมนะครับเพลงนี้พิเศษสุด ผมได้รับเกียรตินะผมนะครับจากของใจแสงแต่งเพลงนี้แล้วก็ทำดนตรีตอนนี้นะชื่อเพลงว่า เราจะไม่ท้อและเคียงข้างกันตลอดไป นะครับผมลองฟังเลยนะเราโทษโชคชะตาเราโทษปนุพุนีลองฟังเพลงนี้เลยครับผม แม้วันนี้ ท้องฟ้าอาจดูริบหรี่ แต่พรุ่งนี้ ยังมีวันที่เราหวัง เพราะว่าเมฆบนฟ้า ไม่ได้มืดมิดทุกวันเตรียมใจเรานั้น รับแสงวันในวันฟ้าใหม่ ก็วันนี้ มีฉันและมีเธอ ต่างเจอ เรื่องราวอะไรคล้ายกัน อย่าน้อยใจโชคชะตา โทษดินฟ้าหรือใครทั้งนั้นยอมรับมันบอกกับใจให้สู้ต่อ ไม่มีอะไร เกินกว่าใจ ที่เรานั้นทำไม่ได้ เวลาระยะสุดท้าย ไม่มี สร้างพลัง ให้หัวใจ มองเรื่องร้ายให้เป็นแง่ดีอย่างน้อยวันนี้ เธอก็ยังมีฉัน อยู่เคียงข้างกัน ให้ทุกคนนะครับ ไม่มีจริงสุดท้ายไม่มีจริงเชื่อผมเชื่อผม พิเศษสุดทุกคนนะครับอย่าท้อ ไม่มีอะไรเกินกว่าใจ ที่เรานั้นทำไม่ได้ เวลาระยะสุดท้าย ไม่มี สร้างพลัง ให้หัวใจ มองเรื่องร้ายให้เป็นแง่ดีอย่างน้อยวันนี้ เธอก็ยังมีฉัน ไม่มีอะไรเกินกว่าใจ ที่เรานั้นทำไม่ได้ เวลาระยะสุดท้ายไม่มี สร้างพลังให้หัวใจ มองเรื่องร้ายให้เป็นแง่ดี อย่างน้อยวันนี้ เธอก็ยังมีฉัน อยู่เคียงข้างกัน อย่างน้อยวันนี้ เธอก็ยังมีฉัน อยู่เคียงข้างกัน พิเศษสุดๆทุกคนครับผมนะครับ อย่างน้อยเราเคียงข้างกันนะครับผมพอเคียงข้างโลกแฟนเคียงข้างกัน และก็ทุกๆคนเราเคียงข้างกันครับ สุดท้ายไม่มีจริง แล้วก็ต้องต่อสู้ ไม่มีอะไรเกินว่าใจครับผม สวัสดีครับ